สวัสดีครับผมโบอิสุธนพงศ์ครับ วันนี้เรามาทำเรื่องอะไรกัน การใช้เบรกมือ การใช้เบรกมือ เราไปดูกันเลยครับผม ครับพี่วิทูล การออกตัวรถ MU-X เนี่ยครับ ก่อนที่จะออกตัวไปเราต้องปลดเบรกมือยังไงครับผม
อ๋อง่ายๆครับนิ้วชี้ กดลงไปแค่นี้ครับ ตัวนี้นะครับเบรกมือก็จะปลดล็อกแล้วก็
กดเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ท
เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ท
ของเราเนี่ยเบรกมันมีสองแบบใช่ไหม มันมีสองแบบใช่ไหมก็คือแบบไฟฟ้ากับแบบดึงขึ้น
ใช่ครับ ดึงขึ้น
ดึงลงใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่การใช้งานก็คล้ายๆกัน
คล้ายๆ
เดี๋ยวดูการใช้งานของไฟฟ้าก่อน
ใช่
นะครับ
ระบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะมันจะมีสองเบรกนะครับ ตัวนี้เบรกมือปกติ ตัวนี้ auto brake hold นะครับ การใช้งานง่ายๆนะครับ ใช้นิ้วสัมผัส กดลงไปแค่นี้ นะครับ
อันนี้คือล็อก
ใช่ อันนี้คือล็อก
อันนี้ก็เหมือนถ้าเป็นเบรกธรรมดาก็คือเหมือนดึงขึ้น
ใช่ ก็สังเกตจากไฟนะครับ ไฟมันจะหายไปนะตัวนี้นะส่วนเบรกโฮก็กดตรงนี้ครับปุ๊บ ไฟก็จะโชว์เป็นสีเขียวนะครับ
อันนี้คือเวลาจอดไฟแดงคือเราไม่จำเป็นต้องเบรกไว้เลยมันก็เบรกอัตโนมัติให้แล้วก็มันจะแค่แตะคันเร่งก็ออกแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วการ สตาร์ทรถ ยังไงต้องทำยังไงครับ
อ๋อ
ก่อนที่จะออกรถไป
ง่ายๆ
ลองเลยเดี๋ยวลองทดลองจริงเลย
เหมือนกันครับ เงื่อนไขเดียวกันนะครับ ก่อนที่จะสตาร์ทรถนะครับตรวจสอบเบรกมือก่อน เกียร์นะครับ แล้วก็แตะเบรก แล้วก็กดปุ่ม push start ปุ๊บ นะครับ จากที่เรา สตาร์ทรถนะครับ ไฟเบรกมือจะโชว์ตรงนี้นะครับ ตรงหน้าจอ MED นี้นะครับ
ก็ตัว P
นะครับ
ใช่ไหม
ใช่ แต่ถ้ากรณีที่เราปลดเบรกมือนะครับ เราก็กดลงไปปุ๊บ แล้วก็มาดูที่หน้าจอ MED ตัวนี้ก็จะหายไปนะครับ
ครับ
โอเค
หลังจากนั้นก็คาดเข็มขัดแล้วก็ออกตัวได้เลย
ใช่ครับใช่ครับต้องคาดเข็มขัดก่อนนะครับมันไม่งั้นก็โดนปรับ500
ใช่ครับ สำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่น MU-X นะครับ ตัว 3,000 4 Wheel นะครับ Ultimate ตอนนี้เป็นระบบเบรกเนี่ยจะเป็นระบบเบรกแบบไฟฟ้านะครับ
ครับ
ก็ใช้งานแบบไฟฟ้าใช้งานง่ายครับ ใช้ไม่ยาก
คล้ายๆกันครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ เพื่อนำเสนอข้อมูลดีๆต่อไป ฝากติดตามด้วยนะครับ